สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรหรือตลาดน้องแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่29เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช2568 ครับอ่าครูมวลชนที่นำเรียนราคากล้วยเขามาส้นกล้วยก่อนครับมื้อนี้ผมก็ได้แก่งแน่ก็พอได้เริ่มไทยเอาชมบรรยากาศไปพี่น้องกำลังคึกคักตลาดในห่างกันมาหลาย
มันอยาก
อันนี้มันคือโยงสี่พะลุง
มันย่านพ่อมันย่าน
เออแม่ลูกจักตัวนี่
แม่ลูกโคมละสองหมื่นแปดพันหาพ่อเออครับ
เนี่ย
แม่น
คนคนนี้คือกัน
เออครับครับ
ตัวนั้นเดียวบ่
ต้นนี้เดียว
เดียวผู้คือแม่
ผู้พ่อ
เอาจักบาทครับ
สองหมื่นพันหา
อืมเอาพี่น้องเบิ่งลูกผู้คือลูกแม่
ลูกผู้เวิดพอ
อืมอืมอืม
เอาเหรอ
ไหน
ไม่มีแล้ว
สองหมื่นพันห้า
โอ้อยู่นี่เอาหลวงดิ
สองหมื่นพันห้าให้พ่อจักบาท
สูงร้อยอันนั้นสามสิบบวกอยู่ครับ อันนี้ชุดสี่ร้อยสามสิบเนี่ย
บอกไหม
ตัวเดของแพงไม่ช่วยกันเลยเนาะ
บอกไหมบอกไหม เคยขายให้กันอยู่พ่อเหรอเจ็ดพันขาดดอกเอ้ยเอาเก้าพันหาพ่อไป โอ้ยมันล้วนเลยพ่อมันล้วนอยู่พ่อเอามือเก้าพันหาพ่อไป
อืม
เจ็ดหาขาดทุนพ่อพ่อพ่อขาดทุนจริงๆพ่อ
กำลังต่อรองกันอยู่ครับ
โอ้ยมันร้อยมันแม่มันล้วนพ่อ เอาพันโดนว่าผมผมเก้าพันขาดทุนพ่อเก้าพันพ่อขอซะพ่อเว้ยเก้าเก้าพันพ่อพ่อขอซะพ่อ
อืมให้เปิดต่อกันครับ
อ้วนอยู่พ่อ
สลุงสวัสดีครับ มาขายกล้วยตัวเนี่ย
โอ้ยเด็กกล้วยมา
ใช้กล้วยฮะเนี่ย
ตัวน้อย
ตัวน้อยๆเนี่ยจักบาทละนี่
ห้าพัน
ห้าพันตัวนั้นเด้
ก็ท่านใครอยากเข้าหา
ฮะ
อยากเข้ากันหา
เก้าพันห้า
ไอ้ห่าไอ้ไอ้ไฟ
เก้าพันห้า
คนอื่นจับ
อันนี้ห้าพันอืม ต่อรองได้อีก อืมให้พี่น้องเบิ่งเอาลูกผู้แม่ลูกเดียวพ่อลุงลูกผู้เปิดจักบาท
เปิดไปสี่หมื่น
สี่หมื่นโอ้แม่เธอเลยเลยเงาเงา สูงร้อยสามสิบบวก โอ้ยาวดีอยู่ เปิดไว้สี่หมื่นต่อรองไหนอยเนาะครับ
ครับต่อรองเลยครับ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สองเอามันหมันนะครับเด้อนี่แหละครับเบิ่งเงาอลาดอยู่นี่ลูกมันน่ะ ผูหรือเมีย
ตัวแม่ครับ
เปิดจักบาทดิ
รถไปยิบสองหาร้อยครับ
แม่สาววะ
แม่ครับแม่สาวลูกบ่วงพันล้าน
อืม สูงร้อยเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบนี่ครับ
ร้อยสามสิบบวกอยู่ดอก เปิดไว้เท่าไหร่ก็ว่าขัน
สองหมื่นสองหาร้อยครับ
สองหมื่นสองห้าร้อยอัตลักษณ์ก็ได้อยู่พี่น้อง
ลูกเบิ่มพันล้านเอกสารครบ
ครับผม ต่อรองได้อีก
ต่อรองหน่อยนิดหน่อยครับ
ฝากเบอร์ตัวให้พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ว่าอะไรครับ
ศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งศูนย์สามครับ
เอามันมานะครับเด้อ
ขอบคุณครับ
เอาใครสนใจครับ แม่สาว รถมา แม่ใหญ่ๆหวัดดีพ่อลุงแม่ใหญ่ๆ
ครับสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นหาผสมไปนี่
บ่รู้ครับผมก็ซื้อ
โอ้
สงสัยมันสิมีลูกแล้วบ่อยากแล้วผม
อืมอ้างลางใช่ไหมอืม
สามหมื่นห้าต่อรองได้ครับ
สามหมื่นหาต่อรองได้ครับ สูงร้อยสามสิบบวก
เท่าใดบ่ครับคนที่ ครับ สามสิบบวกอยู่
ครับผม
เดี๋ยวกันมา
มาลูกมารถมาแล้วเด็กข้างรถเท่าสามหมื่นห้าต่อรองได้
ครับคุยกันได้
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเก้าครับศูนย์ห้าสามแปดห้าสี่ศูนย์
ว่า เอามันหมันนะครับเด้อ
ครับผมพรฝาก
เอาไปเขาเมื่อ
รถเจ้าไก่อยู่
ซื้อแล้วบ่ครับ เอ้างวก ขายแล้ววะอ่านี่ ฮะจักบาท
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองสองหมื่นสองนี่ไงปล่อยแม่ สูงร้อยสามสิบบวก ผสมไปอะ
บ่ฮู้ครับ
อืม อืมอืมเป็นเนื้อย่างเดียว สวัสดีอ่ะแม่สาววะนี่เออเอาแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกครับแม่ลูก
ลูกผู้หรือลูกแม่เอาลุง
ลูกลูกตัวผู้ใช่
ลูกตัวผู้เปิดจังหวัด
เปิดไว้สองสามห้ายืน
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้สูงเถอะเลิศสามที่บวกคือสี่สิบหรอก
ก็ที่สามที่ขึ้นอยู่หรอก
สามสิบห้าขึ้นเยอะดอกนี่
แมนลูกแรก
สอง สองพันสามร้อยสองสองหมื่น
สองหมื่น
สามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อย
ต่อรองได้อีก มันยังอีกง่วมาระบาดด้วยโอ้ยโอ้ยเอาฝากมาโทษพี่น้องครับ
ศูนย์เก้าห้า
ว่า
สองหนึ่งสี่แปดสี่สองเก้า
ครับมันบานครับ
ครับ พอต้องสายจังหัน
ครับผม มาแล้วรถกระไดบาด
หน่วยจะมาแห้งแล้วไหมล่ะ
โอ้ยเอาจริงเต้น
มันเอาไว้ว่าฟังดีเจ้าขายรถสามคันเจ้าก็บ่พ่อเขาดิ
ปุ่มนี่เท่าไรครับปุ่มเนี่ย
ผมนี่ซื้อสามเลยสี่
อันนี้แม่ลูกจีนี่
แม่ลูกครับ แม่มัน
แม่มันจักเดือนแล้วอ่ะ
มันเนี่ยมันแย่มันแย่เหรอครับหกเจ็ดเดือนเหรอ
อืม แม่ลูกเอาเท่าไหร่
เบิดนี่เอาสามหมื่นสี่พันอ่ะ
หมดนี่เอาสามหมื่นสี่พันหาแม่ลูกซื้อสามได้สี่อันนี้เป็นพี่กับน้องกันเตียนนี่
แม่นี่แม่สาว
อืมผู้ผู้หนึ่งตัวแม่สาวหนึ่งตัว แม่ท้องหนึ่งตัวสามหมื่นสี่พัน
แม่ครับสามหมื่นสี่พันอ่ะ
สามหมื่นสี่พันหาต่อรองไหนอยเนาะอ่ะเนาะแยกว่าคันแยกอ่ะ
แยกกันได้ครับ
แม่ลูกเอาจักบาท
แม่ลูกของเขาสอง
อืมเอาไผมักน้ำฝากเบอร์ให้เพิ่นนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ว่า
หกหนึ่งหกหกเก้าเจ็ดสองครับ
เอามันหมานอ่ะมันหมาน
มันไก่มันแพง ก็ห้องเพื่อต่อเนาะ มันก็มันแพงเนาะ เพียเพียมันสอบเป็นหมื่นเด้อมันคือได้เท่าไร แม่บอกว่าเลื่อนๆเละๆมันว้าเลยวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับพากันได้ขายเหมือนเราบ่
ขายแล้วจ้ะ
เอามันหมาน
บ้างก็ยากเฮ็ดงานปีเว้ยบ่ได้ไป
หวัดดีอะ
ครับผม
ผู้
ตัวผู้ครับผู้ล้อครับ
ผู้รอรอ
ครับ
สายไหน
ใส่งานได้แล้วครับ สายเก้าเจริญบวกเพชรอุดรครับแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดร
อ๋อ ครับ
พ่อเก้าเจริญ
จักปีแล้วนี่
ครับนี่นี่มันก็สิบ่สามปีอยู่บ่
สามปี ผสมในมาตรฐานแล้ว
ครับสมได้แล้วเด้ครับใส่งานได้ดี
สูง สูงร้อยเท่าไรอะ
สูงนี่ก็เข้าๆเอารถเนาะหัวหน้าผมก็บ่บ่ได้วัด
จีจะขึ้นอยู่ดอก
ครับ
คันว่าถึงหา
ครับ
แข้งขาก็ดี
ราคาก็บ่แพงเด้หัวหน้า
เท่าไหร่ล่ะ
อยากได้สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับวันนี้ก็อยากได้ซื้อๆดอกครับ
อยากต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองได้คือเก่าครับ
รับส่งพี่น้องวะ
รับส่งครับส่งภาคอีสานเขาเลยเหรอครับ
อืมอืมหน่ารออยู่เด้วยครับ คุ้มฟุ้งก็ได้
ครับ
แข้งขาก็ดี
ใส่บริการขึ้นรถกระบะไปใส่บริการพี่น้องก็ได้ครับ
ครับ ครับ
เอาเบอร์โทรป่ะครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้อง
ครับศูนย์เก้าสอง
ว่า
แปดห้าสองเก้าห้าสี่ห้าครับ
มาจากไสครับ
มาจากสารคามครับห้อยยาครับห้อยยา
เอามัน มันหมานนะครับ มันหมานเด้ออาเด้อสาธุสาธุขายอะไรติพะลุงอืม
ครับครับ ไม่ได้จ้า
แม่ลูกก็เท่าไหรลูกสาว แม่ลูก แม่ลูกจักบาทละ
แม่ลูกสี่หมื่นที่พอ
สี่หมื่นลูกผู้ลูกผู้ลูกแม่
ลูกโตแม่จ้า
โอ้สี่หมื่น
แม่ใหญ่ๆเลยค่ะ
แม่ใหญ่ๆอังๆเลยบัด
เมนค่ะ
ตัวนี้เด้
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นหกอร่อยอีพอจ๋า
แม่สาวบ่
แม่สาวจ้า
สาวคือคนงามๆเนี่ย
แม่นี่แหละเป็นแม่ลูกมันนี่
แม่กับแม่บักใหญ่
เอา แม่กับแม่บอกไงอะ
ใหญ่แม่นี่จ้า
โอ้
พ่อ
อ่างดีครับ
ค่อยตกน้ำเดียงซื่อๆ
อืมต่อรองได้ทุกโต
ต่อรองได้จ้า
ว่าหันคือว่าขายเพิ่นต่อคือว่าต่อหลายปวด
ฮะ
เพิ่นต่อหลายปวด
นี่รถต่อหลายบาท
เอาฝากเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าสองแปดหนึ่งสามศูนย์สองหกหนึ่งจ้า
เอามันหมานะลูกสาวเด้อสาธุสาธุให้ได้ขายนี่แหละครับอังๆของลูกสาว โอ้ลูกเผือกบัด
ไปนะครับ
ลูกเผือก ผู้หรือแมวลูกมันน่ะ
แม่ครับ ลูกแม่
อืมเง่าเง่า
เง่าครับ
โค้งสร้างดี เปิดเจ้าบาทอะ
เปิดด้วยสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันโอ้ลูกมันงามครับ ลูกเผือก สูงร้อยสี่สิบไปนี่
ว่าสามสามสิบสี่สามสิบห้าเนี่ย
สามสิบห้าสามสามสิบบวก สามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นห้าครับ
ต่อรองได้อีก
ต่อได้ครับต่อได้
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสามศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าครับ
ว่า จากไสอา
จากโอใช่เลยครับ
เอามันมาเด้ออาเด้อเอาไผมักลูกเผือกครับ นี่แหละครับบรรยากาศของตลาดละเอียดเท่า
คนนี้ไม่ได้ให้มีอีกคนด้วย คนนี้ไม่ให้ไม่ถูกด้วย ให้สามพัน
คลิปนี้ฝากต้องพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับ สบายดี